นี่นะครับเราก็ กำลังเดินทางไปนะครับก็ ชมนกชมไม้ไปเรื่อยฮะ ถือว่าเป็นการออกกำลังกายนะครับ เป้าหมายไม่ทันนะครับ หมดแรงซิกรอนนะครับขับกลับนะครับตอนนี้อยู่ที่ อุดรนะครับเราก็ใช้ Insta360 x5 นะครับเป็นโหมดเพียววิดีโอครับ เรียกไงโหมดกลางคืนไหม เดี๋ยวดูนะครับว่าแสงตอนสโลสเลกับไฟถนนจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้อยู่ ที่อุดรนะครับอุดรธานีนะครับมางานที่อุดรนะครับ มาถึงก่อนก็เลย มาปั่นจักรยานออกกำลังกายด้วยนะครับที่แรกจะมาซักผ้านะครับแต่ไปไม่ถึงที่พักที่ซักนะครับ ก็เลยต้อง ตีกลับก่อนนะครับเพราะว่ามันมืดละ วันนี้เพิ่งมาปั่นวันแรกด้วยนะครับแรง ไม่ค่อยดีครับ เอานะครับอันนี้เป็นแสงไฟสลัวสลัวนะครับจาก เสาไฟนะครับถนนแล้วก็ เสียงปกตินะครับเป็นโหมด pure video นะครับ 57K 30 เฟรมนะครับแล้วก็มี ไฟถนนแล้วก็แสงไฟของจากรถนะครับ ก็ โอ้จะเห็นหรือเปล่านะครับอันนี้เข้ามาในซอยมืดเลยนะครับ มืดตึ๊บเลยนะมีไฟหน้าบ้านนะครับเป็น ไม่กี่ดวงนะครับแล้วก็ ด้านซ้ายเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตใหญ่นะครับ แล้วก็ไฟไม่ได้สว่างนะครับ ลองมาดูกันนะครับว่าแสงไฟจะ สว่างไหมหนอนะครับ